หนึ่งตาก่อนขึ้นไดต้องได้เหรอวะถ้าตานี้ชนะคือได้ขึ้นไดเลย มันคงไม่อาถรรพ์หรอกลงมาอัดคลิปแบบนี้ละ อย่าแหลม เดี๋ยวเจอ skill หนึ่งเทลไปหงอยเลย และเหมือน fighter เราจะไปเวทป่าฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าใช่แน่ เฮ้ยเทลหายเนาะโอ้เทลโผล่มาแล้ว เอ๊ะแต่ว่า อาราเตอร์มาป่ะ อาราเตอร์มาป่ะอุ้ยโดนจนได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามาตี creep เล่นดีกว่า โดนนะครับโดน โอ้มากันก้ามา ได้ creep อยู่ เอาได้คิซี่
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
มับตายนะเทลตายนะเทล คิซี่รัดไม่เป็นไรโอเคสวยมากอย่างน้อยเราก็ฆ่าได้ละ ถือว่าเป็นตาที่ค่อนข้างจะดีอยู่ก่อนขึ้นได ถือว่า เกมมาสวยเลยเนี่ย
ถูกโจมตี
อุ้ยชิบหายแหลมเกินอุ้ย flicker โยก พลาดจริงเมื่อกี้ flicker โยก ไม่เราจะไม่ตาม เราต้องใจเย็นไว้ มาเยอะโคตรน่ากลัวเลย อุ้ยเสียวล็อกเสียวโดนล็อกนั่นเนี่ย มับโดนไปซะ อุ้ยเราตายไม่เป็นไร เทลมันมี skill ตอดได้แล้ว skill หมด โอเคไม่ถึงว่ะ อุ้ยมากาจะเล่นที่เบื่อไม่ได้นะครับมาคุณมาก็จะเล่นที่เบื่อไม่ได้นะ ไหวไหมไหวไหมไม่ไหว ไม่ไหวไม่เป็นไรถอยก่อน เฮ้ย ได้เปล่าได้เปล่าได้ใช่เปล่าโอเคได้สวย ถึงจะ assist เยอะไปหน่อยก็เถอะเราเนี่ย ถ่ายป้อมได้เลยไหม ถ่ายน่าจะได้ ถ่ายได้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  สวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่นดีมากทีม อาญานายนี่เก่งจริง
ทายสิว่าใครกำลังมา
ไหลป้อมนี้ต่อเลย สวยได้อีกป้อมหนึ่งแล้ว เอ้ยป้อมในอีกไหมไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดนล้วงตายอีก ถึงจะมีอาญาคุมหัวอยู่ก็เถอะ โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเรา
สวยโดนแล้ว โอ้ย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  ตายเรียบร้อย มาเคลียร์ creep ต่อ โอเคเคลียร์ creep เสร็จปุ๊บ เอาเป็นชิ้นนี้แล้วกันชิ้นต่อไปแล้วเราก็มาดันข้างกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้อยู่บน2อยู่ในบน2ล่างไม่มี กลางไม่มี อีกตัวหนึ่งหายไปไหนสงสัย หายไปไหนไม่รู้แต่ที่รู้ดันละ
ทายสิว่าใครกำลังมา
อาญาเกาะหัวฉ่ำเลย เทลเลือดน้อยนี่ก็น่าเอาเหมือนกันนะแต่ไซนิสเมื่อกี้ก็เลือดน้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเอาได้ สวยโดน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ต้องระวังอเลสเตอร์อเลสเตอร์อุ้ยอเลสเตอร์แบบนี้สวยเลยโดน มอทอดโดนอีกไหม โอเคมอทอดไม่โดน ไปเคลียร์ creep ล่างดีกว่า เพราะว่าล่างรู้สึกว่าเหมือนจะโดนมือละ
เลือดสู้ดีกว่าเลือด
อุ้ยโดน creep ในป่าไม่เป็นไร เอาดีตรงนี้เคลียร์เสร็จปุ๊บ เออช่างมันเถอะ เรามาดูระแวงตรงนี้ไว้
ถอย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
สู้ไม่ได้ถอย ทีนะ แต่ก็อยากเอาอยู่เหมือนกันเนี่ยอุ้ยบนน่าเอา
ถอย
เอาตรงไหนก่อนเอามอทอดก่อนไหม เอาสักทางหนึ่งนะ โอเคมอทอดเนาะมอทอดไม่ได้อุ้ยอยู่จุดไม่ดีอยู่จุดไม่ดีติดคือ อยู่จุดไม่กี้ตายน่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ไหวเลยแบบนี้ อุ้ยโดนล็อกไหมโดนล็อกไหมถอย
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
อุ้ยไล่ไม่ทันไล่ไม่ทันไล่ไม่ทัน เสียทุกอย่างแต่ไล่ไม่ทัน
ความเร็วอย่างเดียวมัน
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ทำให้เลือดโลได้หลายตัวเลย เฮ้ย กด skill 2ไว้ก่อนเลย ดักไว้ จะมีตัวอะไรมาไหมโอเคไม่มี เคลียร์ dark ก่อนอย่างแรก เคลียร์ dark ได้ปุ๊บชิวละ ก็แค่ Dark Slayer โง่ๆตัวหนึ่ง เคลียร์ได้เรา Butterfly เราก็โดนเก็บเรียบร้อยเราถอยดีกว่า อุ้ยพอได้อยู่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  แต่มอทอดมีตัวดักเปล่าวะเราระแวง เผื่อซันนี่มันดักเราก็ชิบหายโอเคไปอยู่ตรงมังกรกันสินะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่ง
เอ้ยชิบหายละพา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 
ถอย
แหลมเกินเมื่อกี้ ตัวเองเผื่อเริ่มแหลม ไม่ดีว่ะ เอาใหม่เอาใหม่แก้มือใหม่ มันกล้าอยู่อุ้ย อ๋อรู้ละทีมเราไม่มีตัวเปิดนี่เอง ไม่มีแบบไม่มีแท้งคอยเป็นตัวถึกให้
เคลียร์ creep เลน Dark ที
โอเคเดี๋ยวใช้คลิปเลน dark ให้เอ้ยคิสซี่เก็บได้ไหมเทปเทลไม่ได้เนาะโอเคมีเอมิลี่ไปแล้วเอมิลี่ไปแล้วเราดูกลางดีกว่า เพราะว่าเผื่อกลางเขามีเปิดประเด็น อุ้ยกลางออกกันเยอะมาก สุ่มเสี่ยงกันเนี่ยกลาง ไม่กล้าเปิดนะนั่นไงมาแล้ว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 เฮ้ยชิบหายโดนเป็นฝูงไง อาญามาเกาหัวผมอีกแล้ว พี่ชอบอาญาเกาหัวมากเลย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอ
carry กับผมมันไม่อยู่กับที่ไง มันไม่แบบ สร้างความได้เปรียบใน fight ทั้งเท่าไหร่ แต่ขอเขียนคลิปตรงนี้ดีกว่า อุ้ยชิบหายละ จะแหลมเกินไปไหม อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้จริงแบบนี้ ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสองตายสอง พลาด
โจมตี บากังกา
อ้าววันนั้นก็ไม่โอเคเหลือกันอยู่4ตัวนี่หว่า โดนดักไหม
สู้อย่างชาญฉลาด
ตอนนี้ยังไงก็ดันไม่ได้ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่า คีปมากันแบบนี้เนาะ โอเคมีกอเกิดละกันตายได้หนึ่งรอบ ตึกเราก็ได้เปรียบ เอ้ยพลาด ระแวงเทลสุดตอนนี้ แต่เทลน่าเอาได้อะ เทลน่าเอาได้เพราะว่าไม่มีใครแบบว่าไปช่วย ได้ทันแน่นอน เฮ้ยเทลเอาได้ไหมโอเคสวย สวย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  ได้ไม่มี carry ละน้องข้ามมี carry ละมี อยู่ล่างกันหมดเลยนี่ว่าสวย อุ้ยมากันกล้า สวย รอ creep รอ creep รอ creep ตอนนี้เคลียร์ creep เคลียร์ creep รอเคลียร์ creep รอโอเคได้ creep แล้วโอเค ดันจบ นี่ก็ขึ้น diamond ละเรียบร้อย